ป๊าดนกครับพี่น้องครับคือหลายแท้ ป๊าดพูนนะ โอ้ยหลายแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอา พูน บินขึ้นเป็นแซวเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ โอ้ยหลายครับ ป๊าดคืองามแต่พี่น้องเลย ป๊าดงามครับงามครับ พูดนะพี่น้องเอ้ยหัวขาวๆอยู่คนเต็มเลยครับ หลายแห้งครับพี่น้องครับเบิ่ง โอ้บรรยากาศตรงหน้า เบิ่งนก หากิน ปลานะครับพี่น้องครับ หากินปลากินหอยนะครับ โอ้ยหลายแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ซูมมาด้วยครับนี่ ถ้าบ่ซูมนี่บ่เห็นครับพี่น้อง นี่ครับต้องซูมมาครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ